ใครวิ่งเข้าไปไหม นี่เข้าไปหาผม
สักครู่นะครับ
น่าจะแบบ หมดแล้วต้องขายบ้าน
เออ
0.7 เท่าไหร่นะครับ 0.76
380,000
มูลค่า 380,000
บหนานะ
โอ้ยแก่นเลยแก่นเลยต้นใหญ่เลย เขาจะได้ไป
เลยประมาณ เนี่ย
ระวังมือระวังมือ ได้ถ่ายไว้หน่อยพี่ถ่ายไว้
เอาไหนนะครับ มี VIP มันหลายล็อตมากเลย
ผม เอาหนึ่งสอง โอ้ ฆ่าตะปูเฮ้ย ฆ่าตะปูเฮ้ย โอ้ ฆ่าตะปูเฮ้ย ฆ่าตะปูเฮ้ย
ยัน นักจะถ่ายครับยัน
โอเค ซ่อนตัวหน่อย คนนี้เฮ้ย ปั๊บ ใส่ไปเฮ้ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง นี่ตุ่มมันเบา มาเมื่อวันนี้เฮ้า